มึงอย่าพูดเลยนะแบบกูจะไลฟ์ใหม่แล้ว กูไลฟ์ใหม่แล้วไอ้เหี้ย
แต่ระดับแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะโหวันนี้ไลฟ์ดึกวันนี้พวกเราไลฟ์ดึกเลยนะกับเกม เอ บี เอ ครับผม
มันแค่ลม
เออสวัสดีครับ มันต้องวันนั้นกูไลฟ์ไลฟ์หลับส่วนตัวอะไรครับพี่อะไรส่วนตัวไอ้สัตว์ อ่ะไลฟ์อะไรขึ้นยัง
ครู่สักครู่เดี๋ยวเช็คให้ อ่ะขึ้นละ
สวัสดีครับ
อันนี้ครับ
จะซีนโกโจอะไรไอ้โกโจชุดขาวอะ
เย่
มังงะตอนที่ไหนไม่รู้
ตอนที่สองร้อยสิบห้ามั้ง
ใช่ซีเคสองร้อยตอนเลยวะ
เอ๊
จบตอนที่ไหน จี เค อะ
สองร้อยสามสิบแปดมั้ง จำไม่ค่อยได้ละ
มิสุกุนะพิการเนี่ย
สุขนาดหลังจากโดนสีม่วงไปอะ
สุกุนะผิวสีคืออะไรอะอินโฟนาเสือ
<laughs> เราจะพูดถึงคนนั้นจริงอะ
มันไม่ดูมันไม่ดูเราหรอกอะฮะเราอยู่ในไทยมันอยู่ต่างประเทศ
ไม่ไม่ เราพูดเฉยๆพูดเฉยๆพูดคำ
อินโฟอินโฟนาสูเนี่ยมันมันมันแบบมันจะได้มาคนดัง เอ บี เอ เลย
ๆคนทำ balance พังอะ
ตกลงจริงว่ามันเป็นมันมันมันเดบาลานซ์อะเออินโฟนาเสือ
ไม่มัน คนติดตามมันเยอะเฉยๆคนดูเยอะเฉยๆอะ
นี่เป็นว่ามันเป็นเป็นหนึ่งใน เอ บี เอ ด้วย
เคยออกความเห็นมั้งแล้วก็ปรับ balance ตามแล้วมันก็ไม่ได้เรื่อง อันนี้เดานะ
เฮ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราไอ้ฟูโม่เล่นดอมีเราไปเล่นกับเขาอะ
ชอมี
ดอมีอะเราไปเล่นเขาอะ
จะเล่นนะ
เอาไงอะ เอ บี เอ เริ่มเบื่อแล้ว
ขอเล่นอีกสักตาสองตา
คนดูอยากดูอะไรครับ
คนดูหนึ่งคนนะอยากดูอะไรครับ
เอางี้ดีกว่าตั้งชื่อว่าเกมบูเวอร์ซัสไหมคนจะมาไหมลองลองไหม
เก็บปูซันเล่น Roblox งี้เหรอเอาไหม
เออเออลองแล้วลองว่ามันจะมันแล้วเราจะโดนด่าเยอะเลยเอาเอาเดี๋ยวแก้แก้หัวคิดว่า จี บี บี เอส นะ แล้วแก้แบบประมาณสักอ่ะสักสิบนาทีนี่เขาจะมาเขาจะมาดูป่าวะ
เอาดิ ได้
เอ้ยเองอย่าลืมไปโหลดนะเว้ย
จะให้เล่นตอนนี้เลยเหรอ
ไม่ไม่เองเองอย่าลืมไปโหลดแต่ไม่ต้องเล่นกันเลยก็ได้
วันอื่นอะเล่นวันโหลดโหลดวันอื่นได้ไหม
อ่ะอ่ะ อ่ะได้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 ยังไงพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ละ อ่ะผมลองผมลองเอ๊ะคนดูสองคนแล้วเนี่ย
ไม่อยากเชื่อ
เฮ้ยมันมาจริงว่ะ
คนที่สองผมหรือเปล่าอะดูอยู่เนี่ย
อ้าว
<laughs> ผมดูอยู่อะ
ตกใจตังค์มาจริงนี่ฮายนะ
คนที่สองผมหรือเปล่า
หรือเราหรือเราต้องเกิดที่แกนบูตายที่แกนบูวะ
เออ ปวด
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแหละ เอาไงเดี๋ยวไปดูก่อนมันจะไลฟ์วันไหนอะไรยังไงแล้วกัน ผมพรุ่งนี้ผมเล่นบอร์ดเกมไงนี่ฟาบูล่าติมาโคตรแอคอะ แต่ปิดปิดเปลี่ยนชื่อเป็นนั่นละ Roblox อะ Roblox มันมัน
ระบบมันมันแล้วก็เล่นอะไร
เล่น Roblox เนี่ยแหละมันมันไม่อยากเล่นอะไรมันดึกอะเฮียเล่นเยอะ เล่นจู่ไอโย ไทคูน
เกมไม่หนุก
จู่ไอโยไม่ตลก
ไม่หนุกด้วย
พูดถูก เล่นอะไรเดียวอะ เพื่อนเลยเพื่อนไปทำอะไรอุมาช็อปเนี่ยไปแต่งตัวม้าให้เลย <sighs> อันนี้ออฟฟิศป่ะของเมาคุมะ
อืม
ทาราโซโฟทาราโฟเบียแปลว่าอะไร
โรคกลัว โรคกลัวอะไรวะโรคกลัวน้ำมั้ง
ไปเล่นดีกว่าเกมน่าน่ากลัว เล่น อาร์ วี ไม่เล่นนะลบทิ้งไปแล้ว
เอ้าเกมออกจะหนุก
อาร์ โอ วี เลยนะอยากมีไฟ สี่ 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 ห้า
แรงสูงๆมันสนุก อาร์ วี อะถ้าแรงคอมมานเดอร์ไม่หนุกไม่รับประกันไม่หนุก กวนตีนอะ
สวัสดีครับสุดหล่อเอ้ยคนมาคนดูที่สามเนี่ยมันตั้งชื่อเกนบูมันจะมันจะล่อคนได้เว้ย อ่าสวัสดีครับสุดหล่อสุดสุดหล่อคนนี้ไปดวงจันทร์ไม่ใช่เหรอ ไปครับที่ดวงที่ดวงจันทร์ไงครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยครับเฮ้ยมาดูสี่คนเลยเนี่ยอะไรวะ
มีใคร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 ไม่อยากเชื่อ
ไปไปดวงจันทร์ไงครับเอาคนดูสองคนเลยทีนี้
โอ้ย
เกมนี้เล่นไงอะอะไรโลกกวนน้ำไงวะ
ตามลูกศรไปอะ
เห็นหน้าแล้วรวยเลยเกมเกมมันน่าปั่นปะวะ
หรือเลิกกลัวความมืดไม่แน่ใจ
อ่ะ search หนึ่ง thalassophobia แปลว่าอะไรอะ thalassophobia คืออะไร thalassophobia โรคกลัวทะเล
โอเค
skip ยังไงอะ
ไม่มี
พิมพ์ถามดิ how to skip
skip นะขวาล่างก็ skip cutscene นะ
ไม่มันขยับเมาส์มันล็อกไง
มามันล็อกเลย
เออมีใครนอนแผ่นรองแอร์คนนั้นน่ะโคตรซึมเลยอะ
กด
ไอหาตัวดังเอามันนอนแผ่นรองแอร์ตัวตลกจัดเลยอะ เนี่ย นอนแผ่ล้างแง นอนแผ่ล้างแง นอนแผ่ล้างแง
จะอ้วก
เอ้ยเดี๋ยวไลน์หน้าเราเรียนญี่ปุ่นกันวะในช่วงนี้ก็เรียนญี่ปุ่นอยู่ไลฟ์ไลฟ์เชียเลยจะได้มีความเรียนด้วย เคยมีรุ่นใหญ่รุ่นรุ่นใหญ่ไฟเอ็มมาสอน อันอันนี้คุณคุณมิยูนี่เอาวีกี่ปองครับเนี่ย ไอคุณคุณคุณมิยูคิระนี่โดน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 อะไรวะ เอางี้เอางี้ดีกว่าโดนโดนคนมีจ้างจ้างจ้างกี่ ยู อาร์ คนเนี้ย
<laughs>
เออ เอาแค่นี้พอ คนมีจ้างกี่ ยู อาร์ ในบุ๊กเอามูลกี่ใบเนี่ยคนเนี้ยโดนจ้างเนี่ย เอาเรื่องไงกู สาม ยู อาร์ โห อะไรเดี๋ยวบุ๊กมูลสามเล่มมันเนี่ย สามสามเล่มสามเล่มสัญญาคนสัญญาคนมีสามปีอะ แท็กยอนสามใบโอ้โหไอคนดูห้าคนสวัสดีครับ อ่าใครดูอยู่พิมพ์มาได้นะผมจะรู้ว่าคนดูจริงนะผม ไม่ใช่บอทนะผม อันนี้มาเล่นเกมแนวทาราโฟเบียเกมของผมนะเป็นเกมน่ากลัวนอนเอาคนดูละสี่ทีนี้ แล้วมันให้ทำอะไรอ่ะ ทำให้รู้สึกว่าเกมจะน่ากลัววะ แล้วมันจะหมุนทำไมนะมันเป็นไรมัน เอาแล้วกูลงยาไม่ได้เนี่ย อ๋อมาแล้วออกจากยานแล้ว ผมบอทครับ อันนี้บอทตอนสั้นเนี่ย นี่ปั่นมาปั่นหัวผมใช่ไหมเนี่ย มันทำอะไรอ่ะ นี่มันทำอะไรอ่ะ เฮ้ยกูไม่ใช่ละ ใครดูแชทใครดูใครดูแล้วว่ากูไม่ใช่ละ กูว่าเกมนี้มันได้มันน่ากลัวจริงละ ไอโอดอนนะ คุณคุณรู้ไหมเนี่ย ความจริงแล้วคุณโดนหลอกนะเว้ย ความเป็นความสาบของดอนนะเว้ยทยอนคำสาปนะเว้ย อย่าไปเชื่อใจมันนะไอ้ทยอนอ่ะ เฮ้ยกูทำอะไรกูกลัวเลย กูเชื่อน่ากลัวว่ะ
โห มันทำมาใหญ่
กูได้กูได้กูกูแววว่าแววแววว่าเกมนี้จะน่ากลัว ให้มันมีแค่นี้นะอย่าให้มีอะไรมากกว่านี้นะ เฮ้ยเกมมันน่ากลัวจังวะแชท กลัวว่ะกูจะจะบ้าอ่ะ ไม่เชื่อตัวพี่ชายคนดูหนึ่งคนละ โอ้ยเฮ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 ้ย เอ้า ตายได้ไงเอ้า
เกิดอะไรขึ้นวะ
เอาเจนหมดเฉยเลยเอ้า
เอาตายเอ้า คนดูหนึ่งคน ใครดูวะ
ไม่รู้อ่ะแต่แต่เกมมันแปลกๆว่ะเดี๋ยวดูดูเดี๋ยวไปเล่นเปิดหันพัดลมก่อนบ้านร้อนที่ไหนเลย
ใครดู
เอ้ยล้างหน้าแปรงฟันเลยแป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวดูดูทิ้งไว้ขอเดี๋ยวปล่อยอะไรทิ้งไว้แป๊บนึงนะ มาแล้วครับมาแล้วครับ เมื่อไหร่โบรจะดังน่าจะยากครับ เออเดี๋ยวปิดไลฟ์เลยไหมไม่น่าไลฟ์อะไรแล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวขอบคุณทุกคนที่มาดูแล้ววันนี้ไลฟ์แบบสั้นๆหน่อยเพิ่งไลฟ์แบบยี่สิบนาทีแล้วก็แล้วก็ปิดคลิปเลยเนี่ย เออไม่ได้มีคลิปอะไรก่อนนั้นนะไม่มีเลย ไปครับผมโชคดีครับ อาจจะเป็น ถ้าใครชอบหรืออยากให้ทำอะไรคอมเมนต์บอกคุยกันได้ ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามนะผมอยากให้เล่น จี เอส ก็บอกได้เวลาไหนเวลาไหนนะผม ผมอยากเล่น จี เอส กับแฟนแฟนคลับทุกคนมากเลยอยากเล่นกับ เอฟ ซี ทุกคนมากเลยแต่ว่าเราไม่มีโอกาสเล่น เอฟ ซี นะผมก็เสียดายมากนะครับ ก็จะมี เอฟ ซี คนไหนอยากเล่นด้วยกันอยากมาสร้างอะไรด้วยกัน คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยอ่ะผมจะได้หาเวลาที่ทุกคนลงตัวเนาะก็โชคดีครับผมเจอกัน ในไลฟ์หน้าอาจจะเป็นคลิปหน้านะผมก็สวัสดีครับ